ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดู PCX นะครับ 160 นะครับ ตัว 2021 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ABS นะครับ สีดำน้ำตาลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรูปทรงดีไซน์นะครับ จะมีวิธีใช้รีโมทนะครับ วิธีใช้รีโมทนะครับให้ด้วยนะครับว่าเราปิดเสียงแบบไหนนะครับ เปิดเสียงแบบไหนนะครับเวลารีโมทหายปุ๊บมันจะเตือนแบบไหนนะครับ ให้เรา ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ คือผมจะบอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันก่อนนะครับ แล้วก็จะดูสีนะครับ ว่ามันเป็นสีแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ สีดำเงานะครับ ตัดด้วยน้ำตาลนะครับ นี่ฝาครอบด้านหลังตรงนี้จะเป็นน้ำตาลออกทองๆนิดนึงนะครับ ไม่ใช่สีเดียวกับน้ำตาลด้านหน้านะครับ นะครับตัวเนี้ย มันจะเป็นฝาครอบนะครับ ด้านล่างจะเป็นอลูงานเป็นอลูมิเนียมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะ เป็นสองชิ้นนะครับ แยกชิ้นนะครับด้านหลังนะครับ สีก็จะเป็นสีดำแบบเงาๆอย่างนี้เลยครับ สวยงามครับนี่ เห็นคำว่า PCX นะครับ ตัวนี้เป็น นุ่นๆนะครับ เป็นสีชุบโครเมียมนะครับ เงางามมากนะครับ สีดำก็เงาดีนะ เงามากเลยนะครับ นี่ ก็มันเป็นดำ ตัดน้ำตาลนะครับ ก็จะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ4 ชิ้นนะครับ จะมีพื้นวางเท้านะครับ แล้วก็ครอบด้านหลัง แล้วก็ครอบ ตัวหม้อ ถังน้ำมันนะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไม้นะครับ นอกนั้นนะครับ ดำเงาครับ เงาวิ่งเลยนะครับ บังลมด้านหน้าก็เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีเขียนคำว่า Honda นะครับ อยู่ด้านหน้านิดนึงนะครับ ก็วันนี้ผมต่อแบตเตอรี่ให้ทุกท่านดูเลยนะครับ ผมจะ บอกวิธีการใช้ปรับนาฬิกาอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับเผื่อใคร นาฬิกาไม่ตรง นี่ มาดูบังโคลนหน้านะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นล้อขอบ 14 นะครับ ขนาดยางก็เบอร์ 110/70 นะครับขอบ 14 ตัวนี้เป็นตัว ABS นะครับ ตัวนี้มี traction control ให้ด้วยนะครับ ABS มีแค่ ล้อหน้าล้อเดียวนะครับ จะเป็นดิสเบรกหน้านะครับ ดิสเบรกหลังนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังเลยตัวนี้นะครับ บอกโช้คก็เป็นสีดำนะครับ นี่ครับมันมีพื้นวางเท้าตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลตัวนี้นะครับ มันจะมีพื้นเป็นพื้นกันลื่นนะครับกันลื่นนะครับ สามารถดึงออกมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ จะมีที่เช็คหม้อน้ำนะครับ หม้อพักน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ ของเรานะครับ ให้เราเช็คแบบนี้นะครับ เวลานั้นเราก็ก้มมองตรงนี้นะครับ มันจะมีที่เช็คให้เราด้วยนะครับ หม้อน้ำนะครับ แต่ใครอยากเติมนะครับ ก็ใช้ ไขควงแบนนะครับ งัดตัวนี้ เราก็เติมได้เลยนะครับ เวลานั้นก็เก็บ ล็อกเหมือนเดิมนะครับ นี่เก็บมันจะมี เป็นหมุดกลมๆนะครับ เนี่ยแบบนี้แล้วเราก็กดเข้าไปในรูแบบกดลงไปเลยนะครับ ใช้ได้ละนะครับ นี่กันลื่นนะครับ แล้วก็จะมีพักเท้านะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินงานอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะมีครอบ พลาสติกสีดำนะครับกันลื่นนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่เบาะก็จะมีสองสีนะครับเป็น two-tone นะครับ เป็นดำแบบเรียบนะครับ แล้วก็จะมีงาน ด้านหน้านะเป็นสีน้ำตาล ก็เป็นจุดๆนิดนึงครับเบาะ ล้อท่อก็มี น็อตยึด2ตัวนะครับ เป็นงานพลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก นี่ดิสเบรกด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ สวิงอาร์มตัวนี้ถามว่าใช้กับตัว ADV ได้ไหมผม คล้ายๆนะครับ แต่ไม่ชัวร์นะครับ ไม่ 100% นะครับ นี่คล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับ โช้คหลังก็เป็นสีดำเงานะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ4วาล์วนะครับ เครื่องยนต์ automatic นะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้4วาล์ว160 ซีซีนะครับ ขนาดยางหลังก็เบอร์ยางนะครับ ของมิชลินนะครับ ตัวนี้ 130/70 ขอบ 13 นะครับ ขอบล้อหลังจะเล็ก กว่าล้อหน้านะครับ นิดนึงครับ เล็กกว่านิดนึงนะครับ นิ้วหนึ่ง14 กับ 13 นิ้วนะครับ ไฟท้ายเดี๋ยวผมลองเปิดไฟดูนะครับ นี่ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น2ชั้นแบบนี้เลย ก็ใครใช้แล้วนะครับ หรือว่าใครออกไปแล้วนะครับ เราช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ ว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ ดีไหมนะครับ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้อนะครับ อันนี้จะมีไฟส่องป้ายให้ด้วยนะครับ ด้านหลัง มันจะเป็นไฟแยกกับไฟท้ายนะครับ มันจะเป็นหลอด LED เหมือนกันนะครับเพราะไฟตัวนี้เป็น LED ทั้งคันนะครับ ทั้งคันเลย มาเปิดดูฝาถังน้ำมันนิดนึงนะครับ ผมถ่ายบ่อยเหลือเกินนะฝาถังน้ำมันแต่จะชอบนะดูนะครับผม <laughs> แล้วเวลาเราเปิดนะครับ ก็ หมุนนะครับตอนนี้ตัวเตาแก๊สนะครับ มาแป๊กที่2นะครับ ตอนนี้เปิดกุญแจ แป๊กแรกเนี่ยลงมาแป๊กแรกนะครับ จะเป็นเปิดถังเปิดเบาะนะครับ2อันนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกมาจะมีที่เก็บให้ด้วยนะครับ น้ำมันก็เติมแก๊ส91แก๊ส95ได้นะครับ หรือว่า E20 ได้นะครับ ตัวนี้ เวลานั้นเราเก็บแบบนี้ สวยงามครับผม ก็ถังจุได้ประมาณ8ลิตรนะครับ มาด้านซ้ายนะครับ จะมีที่ชาร์จมือถือนะครับ เป็นไทซีมาให้นะครับ มาดูนิดนึง นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เล็กๆเห็นไหม นี่เราจะ สามารถวางมือถือได้ขวดน้ำได้นะครับ เวลาเราปิดนะครับเราก็กดอย่างนี้ เวลาเราเปิดเราก็กดเหมือนกันนะครับ มันจะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับแฮนด์จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ เป็นงานชุบซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงแฮนด์แล้วก็ ที่ฝาครอบน็อตนะครับ ตัวนี้ ครอบแฮนด์นะครับ สวยงามครับสวยงามด้านบนนะครับ หน้าปัดเรือนไม้เปิดขึ้นมานะครับ เวลาเราเปิดนะครับ เราก็กดทีนึงนะครับ ถ้าเราเดินมาไกลๆจากรถนะครับ ให้เรากดที่ตัวเตาแก๊สหนึ่งครั้งนะครับให้มันดังติดนะครับ นี่ เราก็หมุนได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ติด ไม่หมุนไม่ได้นะครับ เปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีนาฬิกานะครับ มี traction นะครับ control นะครับ traction control คืออะไรก็คือกันล้อหมุนฟรีนะครับ ถ้าเราอยากปิดนะครับ ให้เรากด ปุ่มนะครับเซต ด้านขวามือนะครับ ค้างไว้แบบนี้ นี่ นะครับ ถ้าเราจะเปิดก็กดค้าง แล้วก็นี่มันก็จะปิดเปิดให้เรานะครับ แล้วก็จะมีไฟ ABS นะครับ ABS นะมันจะดับก็ต่อเมื่อเราวิ่ง นะครับขับวิ่ง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะมันจะดับให้เรานะไม่ต้องตกใจนะไฟ ABS นะครับ แล้วก็จะมีไฟเครื่องยนต์นะครับ มีไฟแบตเตอรี่นะครับ ไฟหม้อน้ำนะครับ ไฟเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ ไฟกุญแจนะครับ นี่ไฟกุญแจตัวนี้นะครับ ถ้าเราขับไปนะครับ มีไฟกุญแจขึ้นนะครับ ให้เรานะครับ ดูกุญแจ ที่ตัวเราก่อนนะครับ ว่าเจอไหมนะครับ ถ้าไม่เจอนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ วนกลับไปที่เดิมนะครับ หากุญรีโมทให้เราให้เจอก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่เจอจริงๆนะครับ อย่าเพิ่งดับกุญแจนะครับอย่าเพิ่งปิดเตาแก๊สปิดดับเครื่องยนต์นะครับ ถ้าดับเครื่องยนต์ตัวนี้คือ เราไม่สามารถไปไหนได้เลยนะครับ เราไม่สามารถไปไหนได้เลยคือล็อกทันทีนะครับ หรือว่าถ้าเราเจอกุญแจนะครับ ตอนนี้มันจะกระพริบ ยาวนะครับ ให้เรากดตัวล่างดูนะครับ ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แต่เนี้ยคือเราปิดสัญญาณรีโมทไว้มันมีอะไรไปกดทับนะครับรีโมทไว้นะครับ มันก็จะ โชว์เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นรูปกุญแจโชว์นะครับ แต่ถ้ามันกระพริบขับไปแล้วมันกระพริบ5ครั้งนะครับ แต่รีโมทเรายังอยู่นะเรากระพริบ5ครั้งคือ ถ่านรีโมทตัวเนี้ยนะครับ เราใกล้หมดแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนถ่านรีโมทซะนะครับ5ครั้งนะครับ5ครั้งนะครับ เวลาปรับตั้งนาฬิกานะครับ ก็ให้เรากดสองข้างนะครับ ให้มันกับให้ สองข้างนะครับค้างไว้นะครับ ให้ตัวนี้กระพริบนะครับ พอกระพริบปุ๊บเราก็เลือกนะครับ เลือกเป็นชั่วโมงก่อนนะครับ พอไปกระพริบชั่วโมงเราก็กดเลือกให้ว่าตรง ที่เราต้องการปุ๊บพอได้ปุ๊บเรากดเซตมันจะมานาทีนะครับ แล้วต่อมาก็เป็นปรับแสงนะครับ ก็ถ่ายคนเดียว <laughs> ไม่สามารถกดให้ทุกท่านได้ดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ พยายามทำคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับวิธีปรับตั้งหน้าปัดเรือนไมล์อะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีทิปให้ด้วยนะครับทิปอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ นี่เราก็จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วตัวนี้จะมีบอกอันนี้ด้วยนะมีบอก เช็คสายพานนะครับ ก็ เช็ค 12,000 โลนะครับจะมีเตือนให้เช็คสายพานด้วยครับ 12,000 โลให้เราเข้ามาเช็คนะครับ หรือ 24,000 โลเป็นเปลี่ยนนะครับมันจะเขียนว่า V belt นะครับในหน้าปัดเรือนไมล์นะครับจะอยู่ตรงนี้ ข้างกับ oil change นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้รีโมทนิดนึงนะครับ ผมเผื่อหลายๆท่านยังไม่เคยดูนะครับ ก็ เวลาเราจะมาใช้รถนะครับ ให้เรานะครับเข้ามากดตรงนี้ทีนึงนะครับ ที่ตัวเตาแก๊สนะครับหนึ่งครั้ง นี่มันจะมีเสียงนะครับ แต่ถ้าใครอยากปิดเสียงนะครับ ตัวนี้ให้เรากด ตัวล่างค้างแบบนี้นะครับ ให้เป็นแดงนะครับแล้วปล่อยก่อนนะครับปล่อยเลยนะครับ แล้วก็ กดล่างกดบนแบบเร็วๆนะครับด่วนๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดรีโมทนะครับ ใช้งาน นี่ครับมันจะมีแต่ไฟ เห็นไหม นี่มันจะมีแต่ไฟ แต่ถ้าใครเสียงหายอยากมีเสียงนะครับ ให้เรากดค้างนะครับกดค้างไว้นะครับ ให้เป็นแดงนะครับ แล้วก็ กดล่างบนเร็วๆนะครับ ให้เร็วเร็วที่จะเร็วได้นะครับ แค่นั้นเองแล้วก็เปิดรีโมทนะครับ แล้วก็เปิดกุญแจ นี่มีเสียงแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเสียงเตือน ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ เนี่ยเหมือนล็อกรถปลดล็อกรถนะครับอย่างเงี้ย ให้เรากดค้างเลยใครอยากปิด ปึ๊บปิดละนะครับ แต่ว่าเราไปกดให้ดูนะครับ นี่มีแต่ไฟนะครับ มีแต่ไฟ เดี๋ยวผมอยากเปิดนะครับ เปิดรีโมทเปิดเสียงเตือนนะครับ กดรีโมทด้านบน กดค้างไว้นะครับ ให้เป็นเขียวนะครับ แล้วก็กดดู นี่ มีเสียงปกตินะครับ ก็ถามว่าปิดเสียงตอนการขโมยได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่สามารถปิดได้นะครับ ผมลองดูก่อนนะครับ ไม่ได้แน่นอนผมลองปิดก่อนนะครับ นี่ ลองเหมือนเดิมนะครับ ลองเหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็กดเปิดซานนะครับ ไม่สามารถปิดได้นะครับ ตัวการขโมยนะครับ แต่ว่าเสียงเตือนรีโมทอ่ะได้สามารถปิดได้นะครับ นี่ ไฟหน้าก็เป็น LED แบบนี้นะครับสวยงามนะครับสวยไหม ใครใช้แล้วถูกใจไหมครับคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับ ว่าโอเคไหมนะครับดู มาเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ มันจะมีไฟนะครับ Idling Stop ขึ้นมาด้วยนะครับตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ Idling Stop นะครับมันใช้งานยังไง ก็คือเราขับไปนะครับ อุณหภูมิรถประมาณ80องศานะครับ เวลาไปติดไฟแดงหรือล้อหยุดสนิทนะครับเครื่องยนต์จะดับอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับมันจะ ให้เราบิดคันเร่งนะครับรถจะทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันนี้รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆนี่ฟังเสียงครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ล้อหยุดสนิทนะครับ ก็แนะนำนะครับถ้าใครมีน้องๆหรือว่าเด็กนะครับเล็กๆนะครับนั่งไปด้วยนะครับ ก็ข้อควรระวังเนาะอย่าเปิดตัวนี้นะครับอย่าเปิดตัวนี้ไว้นะครับ ให้เราปิดตัวนี้ไปซะนะครับ Idling Stop นะครับแต่ถ้าเปิดไว้นะครับเวลาเรา เผลอนะครับหรือว่าเราไม่รู้นะครับเราไปมีน้องไปบิดคันเร่งอะไรเงี้ยครับ รถมันจะสตาร์ทเองแล้วก็พุ่งไปเลยนะครับให้เราปิดซะนะครับ มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับคือเวลา มีเด็กอยู่ไม่ควรเปิดนะครับ รอนิดนึงนะครับว่ามันจะทำงานไหมเครื่องมันยังเย็นอยู่ด้วยนะครับ รอดูนะครับนิดนึง นี่นะครับเครื่องยนต์ดับแล้วนะครับมันจะกระพริบแบบนี้ครับ ถ้าระบบ Idling Stop ทำงานอยู่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับไฟตัว M จะกระพริบตลอดนะครับ แล้วเรานะครับไม่ต้องสตาร์ทเครื่องใหม่ดูนะ ดูผมบิดคันเร่งนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เนี่ยครับบิดคันเร่งติดแล้วนะครับ ถ้าเราไม่บิดอีกล่ะมันทำไงนี่ ไปจอดนะครับล้ออยู่สนิทก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ Idling Stop นะครับ เวลาอยากสตาร์ทเครื่องนะครับเราก็บิดนะครับ นี่เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะอยู่ได้ประมาณ ทำงานอยู่ประมาณ10นาทีนะครับหลังจาก10นาทีนะครับเราต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ทุก10นาทีมันต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่นะครับ มันจะอยู่ได้แค่10นาทีเท่านั้นเองนะครับระบบตัว Idling Stop นะครับ นี่เผื่อหลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ ก็ใครรู้แล้วก็ คงไม่ว่ากันเนาะผมแนะนำคนไม่รู้แล้วกันนะครับ นี่สวยงามไหมครับสวยงามสวยงามมากนะครับสีดำน้ำตาลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาสีแดงนะครับมาจอดเทียบให้ดูนะครับว่าสีไหนสวยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เผื่อใครมีอะไรก็ลองคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม